สวัสดีครับผมนครปฐมเงินตราโบราณครับวันนี้ผมมานำเสนอแบงค์ห้าบาทแบบแรกของสมัยรัชกาลที่เก้าครับธนบัตรที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นธนบัตรแบบที่เก้าสมัยรัชกาลที่เก้าครับซึ่งที่ผมมานำเสนอนี้เป็นธนบัตรแท้นะครับรับประกันแท้นะครับเป็นธนบัตรเก่าแบงค์เก่าแบงค์โบราณเป็นแบงค์ห้าบาทแบบแรกของสมัยรัชกาลที่เก้าครับซึ่งรุ่นนี้จะประกาศออกใช้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งครับจะมีภาพองค์พระปฐมเจดีย์ครับมีลายน้ำเป็นธนบัตรแท้นะสภาพผ่านการใช้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรในสภาพที่แบบสภาพไม่ผ่านการใช้แล้วก็ผมมีแบ่งปันให้นะครับเผื่อใครที่อยากจะเก็บสะสมไว้เป็นของที่ระลึกไว้เป็นของคุณค่าทางจิตใจครับหรือว่าอยากจะเก็บไว้เป็นสมบัติให้แก่ลูกแก่หลานครับกับผมนครปฐมเงินตราโบราณครับแบงค์ธนบัตรแบบที่เก้าสมัยรัชกาลที่เก้าในชนิดราคาห้าบาท หรือจะเรียกกันว่าแบงค์ห้าบาทรุ่นโทมัสครับที่นักสะสมเขาเรียกกันเพราะว่ารุ่นนี้ ประกาศออกใช้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับผลิตที่บริษัทโทมัสดูลอนดอนประเทศอังกฤษครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาหยิบยกให้ดูครับว่าธนบัตรแบบแรกของสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยรูปแบบมีชนิดราคาอะไรบ้างอย่างเช่นชนิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบบาทห้าบาทหนึ่งบาทและห้าสิบสตางค์และแต่ละชนิดราคามีกี่รุ่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบยกแบงค์ห้าบาทจะมีทั้งหมดหกรุ่นแล้วก็ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นสุดท้ายเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลง การผลิตธนบัตรในลักษณะแบบไหนบ้างของชนิดราคาห้าบาทคือแบงค์แบบแรกของสมัยรัชกาลที่เก้านะครับผมนครปฐมเงินตราโบราณยังไงฝากกดติดตามฝากกดแชร์บอกต่อให้ด้วยขอบคุณครับ